สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีของเล่น ชิ้นหนึ่งนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นหมู สีชมพูนะครับ เป็นหมูยาง ที่ สามารถที่จะยืดหยุ่นได้เลยนะครับทำได้หลากหลายแบบเลยนะครับ เป็น หมูสีชมพูที่เป็น ยางยืดนะครับที่ เขาเรียกว่าสามารถที่จะ เป็นตุ๊กตานะครับเป็นตุ๊กตาคลายเครียดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาใช้ในการบีบ ก็ดึงยืดหด สามารถที่จะ ปรับท่าทาง รูปร่างลักษณะหน้าตาของ หมูตุ๊กตายาง ยืดนี้ได้ หลายๆแบบนะครับตามที่ เราที่อยากจะระบายความเครียดหรือว่า อยากจะทำให้เป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับสนุกดี นี่เราสามารถที่จะวางได้ อย่างนี้ก็น่ารักดีนะครับยืดเด้งดึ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 งเลยนะครับนะครับ นี่บีบท้องเด้งดึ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 งด้านในก็น่าจะเป็นทรายนะครับด้านใน เป็นทราย นี่ครับดูน่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเป็นหมู ยางยืดนะครับเป็นหมูสีชมพูเดี๋ยวจะมาทำ ลักษณะท่าทางหน้าตาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลายๆแบบเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันดูได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะดึงยืดให้ดูเลยนะครับ เราสามารถที่จะบีบดึงได้อย่างนี้เลยนะครับ อ้าวนี่ครับ แล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ หมูจากที่ รูปร่างน่ารักแบบเมื่อกี้เนี่ยครับสามารถที่จะดึงยืด นี่ครับ บีบเข้าไป บีบอัดตุ๊กตา ตุ๊กตาบีบหรือว่าตุ๊กตา คลายเครียดนะครับ ทุบเข้าไป ทุบ โกรธใครหรือว่าไม่พอใจใครนะครับทุบเข้าไปทุบเข้าไป ปลดปล่อยกับ ตุ๊กตายางยืดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ดึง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 ออก ดึงดึงยืดยืดออกไปยืดออกไปยืดออกไป แล้วบิด บิดให้เป็นเกลียวเอาบิดให้เป็นเกลียวเลยครับ บิดให้เป็นเกลียว บิดให้เป็นเกลียว ปล่อยทิ้งไว้มันก็อยู่อย่างนี้นะครับปล่อยทิ้งไว้ก็อยู่อย่างเงี้ย มันไม่สามารถที่จะปรับคืนสู่สภาพเดิมได้นะครับสมัยก่อน เราไม่มีตุ๊กตายางยืดแบบนี้นะครับเรามีเป็น ดินน้ำมัน และเราก็จะมาปั้นดินน้ำมันบิดเป็นรูปนู้นรูปนี้นะครับ เราไม่หลงเหลือสภาพลูกหมูที่น่ารักอีกแล้วนะครับนี่ไม่รู้เป็นรูปอะไรแล้วครับ ดูหน้าดิ ดูหน้าดิ มองไม่เห็น อ้าว ปรากฏว่า ตานะครับ ตาหลุดออกแล้ว นี่ดูหน้าสิครับ เมื่อกี้ดูหน้าน่ารักเลยตอนนี้ บีบเข้าไป อยากจะทำให้เป็นหน้าแบบนี้ <laughs> บีบเข้าไป ดูสิครับ โอ้ เล่นก็สนุกดีเพลินดีนะครับ ผมว่าคลายเครียด ได้นะครับ และเราจะปรับแบบไหนเราอยากจะให้คืนสู่สภาพเดิม ทำอย่างไร ถ้าเราอยากจะให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับ ก็ต้อง ปั้นใหม่ ปั้นบีบให้มันเป็นรูป ลักษณะรูปหมูนะครับ ให้มัน เป็นรูปทรงหมูนะครับ ตรงไหนที่มัน บุบ บีบกดลงไปแล้วก็ พยายาม บีบให้มันคืนรูปออกมานะครับ หรือไม่งั้นก็ตีๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทรายมัน กระจายกระจายออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้คืนรูปก่อนนะครับ ผมจะบีบบีบบีบ ให้มันอยู่ในสภาพเดิมก่อนนะครับ เราจะบีบ ตบตบตบนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันคืนรูป เราเขย่ามันหน่อย เพื่อที่จะให้ทรายมันกระจายกระจายนะครับ เพื่อที่จะให้ทรายกระจายกระจายเสร็จแล้วมันก็จะคืนรูปอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คืนรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ น่ารัก เป็นหมูอ้วนน่ารักตัวเล็กๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ไอ้นี้ตามันหลุดแล้วผมไม่มีกาวติด อันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมจะเก็บตาไว้ก่อน นี่ครับ เราสามารถที่จะปรับ ยืดได้นะครับ ตั้ง ก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับ นี่วิธีที่จะปรับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ ไม่ยากนะครับ ปรับให้มันได้รูปทรงแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่ามันหน่อยตบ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 แล้วมันก็อยู่ในลักษณะเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ ตามันหาย ผมไม่มี กาวติด ลูกตามัน นี่ครับ ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับ ตุ๊กตา หมูสีชมพูนี่นะครับ บีบจมูกเข้าไป บีบเข้าไป <laughs> มันเป็นรูปอะไรครับ ท่านผู้ชม มันเป็นรูปอะไรแล้วนี่ เป็นรูปอะไรดู หน้ามันบูบี้บูบี้ยังไงไม่รู้ <laughs> เอาดึงหน้าออกนะครับ ดึงจมูกออกมาเลย ถ้าไม่ดึงออกก็บีบก็ได้ครับ กดหูลงไป เอามันเป็นรูปอะไรครับท่านผู้ชม ดูแล้วก็เล่นเพลินดีเหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการอยากจะ เล่นแบบไหน หยิกบีบลูกตามันเอา นั่นเป็นรูปอะไรนะนี่ นี่ครับ มันก็ ปลดปล่อยอารมณ์ได้นะครับสำหรับเพื่อคลายเครียดนะครับ สำหรับตุ๊กตา ยางยืดนี้นะครับหดได้ยืดได้ เป็นของเล่นใหม่ตอนนี้ก็กำลังนิยมสำหรับ คนชอบเล่นตุ๊กตา ยางนะครับบีบ เพื่อที่จะ บริหารนิ้วมือก็ยังได้เลยนะครับบริหารนิ้วมือ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เล่นได้หมดเลยนะครับ ผมจะให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับผมก็จะปรับ ให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับผมก็จะปรับ ให้มันคืนสู่สภาพเดิมนะครับ กิ้งก็ได้นะครับกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะให้สายนะครับเขากระจาย ออกไปทั่วๆนะครับเขาก็จะอยู่เหมือนเดิมนะกิ้งกิ้งกิ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับมากลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วนะครับ เป็นหมูน้อยที่น่ารักสีชมพูเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะทำหน้าน้องหมูนะครับให้น่ารักหน่อยนะครับ จะให้ทำแบบ เอาอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย ถ้าปากแหลมๆเหมือนตัวชะมดหรือเปล่า นะครับ ก็ทำได้นะครับ อยู่ด้านหน้านี่ ทำอะไรหนู ทำอะไรหนู ดูหน้าหนูสิเนี่ยเป็นอย่างไร เอา จะทำแบบไหนทำแบบ เอาคางเยอะๆหน่อยคางย้อยๆหน่อยเนี่ย รูปหมู นะครับหรือว่า จะเอาปากเขาเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะ <laughs> ดูที่ <laughs> มันบูบี้บูบี้ไม่รู้ ก็เพลินดีนะครับเล่นคลายเครียดนะครับ คลายเครียดตุ๊กตายางยืดหดได้ บูบี้บูบี้บูบี้ <laughs> บูบี้บูบี้หมูบูบี้ ยืดออกไป เอาก้นโด่งๆหน่อยนะครับ หูกดลงไป อยากจะทำท่าไหนนะครับ เขาบอกว่าระบายความเครียดบีบอัดกด ทำได้หมดเลยครับทุบ ตี นี่ครับ เอาจะคืนสู่สภาพเดิม เราทำอะไร คืนสู่สภาพเดิม ผมบอกแล้ว วิธีง่ายๆก็คือ เอา ปั่นก็ได้นะครับ ปั่น หมุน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  ให้มันคืนสู่สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวทรายก็จะเข้าสู่สภาพเดิมนะครับ นี่ปรับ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 นะไหม คืนสู่สภาพเดิมนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ น่ารักดี นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย